สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda X-ADV750 คันนี้เป็นตัวก่อนที่มี traction นะครับ รถปี 2017.18 นะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชน สีเดิมทั้งคันนะครับ รถสภาพโดยรวมสวยเลยนะครับ พร้อมออกทริป ยางเยิงสวยนะครับ ดูรถสภาพโดยรวมกันได้เลยนะครับ ท่อเธอสวยรถเดิมๆนะครับ มี crash bar นิดหน่อยนะครับ กระจกไปไอกระจกแต่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูเลขไมล์กันดูครับ เลขไมล์อยู่ที่ 28,203 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 245,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับเราซื้อ bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามานะครับ ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนครับ TD Probike ขอบคุณครับ